เผือก อุ้ยดูดิ ดูนอนกันดิ นี่คือนอนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ตายใช่ไหม ทำไมมันยึกยือยึกยือ
ปลาตองลาย ปลาน้ำเงิน
โอ้ย เหมือนปลาตายเลย โอ้นอนขนาดนี้เลย นอนขี้เกียจขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ ดูท่านอน ดูท่านอน ดูดิ นอนไม่ขยับเลย
ปลาเปคูนี่ครับ
นี่คือปลานอนใช่ไหม ปลานอนหลับ เหมือนปลาตาย เหมือนปลาตายเลย
หางไหม
ปลานอนหลับเลย
ไหน
หนูจะไปเทียบว่าฉลามหางไหม
นี่ก็หางมันหางมันเป็นอย่างนี้ไงหางเป็นตัวเลย
เขาเปรียบปลาเปรียบเสมือนคล้ายๆกับอะไร ต้องคอยดูปลาโคนเนี่ย
ชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย เนี่ย นอนเนี่ย เนี่ย เจ๋งมากเลยนอนเนี่ย นี่ตัวนี้นอนบนต้นไม้ดูดิ